สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่ถนนช่องเขาขาดค่ะ
ถนนช่องเขาขาด กาฬสินธุ์มุกดาหารใช่ไหม
ใช่
เออสวยมากเลยที่นี่ สวยนะครับ มาจอดรถครับชมวิวกันครับ โอ้งามไม่ดีเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ครับเป็นเป็นตัดทางครับ ตัดทาง พาช่องเขามาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กาฬสินธุ์นะครับมุกดาหารครับ เป็นหม่องถ่ายรูปยอดฮิตครับ สายเซลฟี่ต้องมานี่ครับ แต่ระวังรถเด้อพี่น้องเด้อ รถหลายครับ ระวังแต่รถเด้อแล่นเร็ว แล่นเร็วครับนี่ โอ้อาดลาดลงบนเลยพี่น้อง สวยจริงๆครับ